กันไปทุกที่แต่มื้อนี้สินค้าเหมือนหลังจากทั่วยุคกรุงเทพมาหนึ่งยี่สิบมือ
เฮ็ดจะไหนจะให้มันได้ซ่อมได้แซมสุไปจะจะปะพักกันมื่นตาเบิ่งเนี่ยมาอยู่แต่ว่ามือสองมือพอแห้งแล้ว
ขอบมาอยู่ดนล่ะซัมพ่อพอได้เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดให้มันได้ซ่อมได้แซม
เออจมไหมนะแย่
มาเหลียวเบิ่งหน้าเด้อโอ้
พี่มอสเปิดมอนิเตอร์ให้ตัวตัวตัวดำให้ด้วยมอนิเตอร์เบามาก
โอ้โห
ไม่อย่าง
ฟ้าเดี๋ยวลงไปซื้บหลืบอยู่มีแต่หัวคน
เอากับพี่น้องมาหลายกำลังแรงเชียร์แรงใจหลาย
โอ้ยกราบสวัสดีพี่น้องเจ้าอำเภอคูขันจังหวัดศรี
ว้ายขายหนาขายตากันทะลักกันทะลัก
พี่น้องอำเภอกันทะลัก
ใช่
พี่น้องชาวบ้านนา
แดนภูเขาไฟ
แดดภูเขาไฟ
เอ้ยนี่แหละทุเรียนแซ่บที่สุดอ่ะ
โอ้ยข่อยหนีก่อนข่อยยาน
ญาติยัง
ข่อยเห็นมันระเบิดแล้วเป็นตายานหลาย
บ้านเขาบ่มีดินภูเขาไฟ
ดินภูเขาไฟถิ่นหมากทุเรียนอร่อย
ใช่ โอ้ยสุดยอดพะนัน้
อู ยประตาสวรรค์
ถือว่าเป็นชิ้นแรกมีมีทุเรียนมีบักเงาะมีละมุดลำไยคมผลหมากรากไม้
เออ โอ้ยสะอ่อนอ่อนซ้อนหลาย
อยู่จากนี้กลับไปอีกจักน้อยหนึ่งบ้านสองบ้านนี่ขายหอนยาเว้ย
เอ้ยน้องเกิดหลาย
เออ
บ่แม่นธรรมดาเนี่ยเพิ่นดีใจว่าหมอลำเสียมาลำบ้านเพิ่น
เออ
ตัดหอดหญ้าไว้ท่าหมอลำนี่หอดอันผู้ใดกองกันด้วยกันไว้ท่าหายหมอลำร้องคาราโตเกะ
โอ้ยคักเนี่ยมือขึ้นนี่ล่องฮอตคอตุ่มข่อยล่องฮอตแดนเซอร์
เสียงคือฉี่นี่ก็ไปร้องไหม
โอกาสมีจังได้ล่องโอกาสดีจังได้ล่องเนาะ
โอ้ยเป็นยังมาอ้อมเอาไก่เถอะแล้ว
เอาก็ล้อมพี่ล้อมน้องให้มาเพราะว่าหลังมาแล้วสองเทียฝนตกค่ำเลยเย่
เออฝนตกห้ำ
เอออยู่ทั้งบัดผือเพิ่นกับฝนตกค่ำทั้งคูโบตากับตกค่ำอีก
แต่ว่าพี่น้องบ้านเฮานี่เพิ่นดีเด้
ดีจังไหน
ดีฮอดผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยคักแน่ตัว
ดีฮอดอบต
ครับ
เออร่วมกันแล้วก็เลยไปดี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 มันมาแมนติ
ดีดีดี
ว่าบ้านเฮาเพิ่นเป็นบ้านเจริญเป็นบ้านที่พัฒนาแล้ว
ใช่ พัฒนาแล้ว
เอออุ้ยรีสอร์ทกันหลายยนสั่งกันแต่คนขี่กันใช่ครับ
มันว่าแม่นจังสันสั่งให้คนพักผ่อนเลี้ยงหมูเจ้าเสียนใส่แล้วมันเลี้ยงของเจ้า
ผู้ใดซื้อบัตรแข็งบัตรละบัตรละเท่าไหร่บัตรแข็งบัตรละร้อยเศร้าร้อยยี่สิบผู้ใดมาซื้อบัตรหนังเอาไปยังจะขายบัตรไปยังจะปล่อยเพิ่นเข้ามาซื้อๆ
ใช่ล่ะ มันผสมศักดิ์ศรีพี่น้องทั้งกันทะลังนี่พี่น้องล่ำพี่น้องรวยต่อทั้งนี่
ปล่อยเพิ่นเข้ามาเลย
อย่าปล่อยอย่าปล่อยพี่น้องขันพระเจ้าเงินเครียดซ้ำเจ้าเพิ่นน่ะนะ
ถ้าเก็บเอาบัตรออกคุณแม่มจะได้หลาย
สิเก็บบัตรจักบาทละแม่
บัตรละสามร้อย
ถ้าเพิ่นบ่เสียดิ
อุ้ยใหญ่กว่ากับมาคุณแม่
ใส่ล่ะ
น่าจะได้จะมาแดงคือหีหมูขึ้นไหมท่าน
ผู้ใด
นั่นแหม่ยืนขายผักกับปัดท่าโลอยู่หันไหม
โอ้ยเพิ่นคือสิว่าเพิ่นมันหนาปัดคักแน่เนาะ
อาจจะมาเงินมาห่อแถว
ท่านได้ขายจักอันไปละเย้ย
ได้ขายบ่จะไปหาเหยียบฉี่ไปซ่าศาสตร์พุ่นเด้อ อุ้ยหน้าแดงคือถึงวันหีหมู
โอ้ทีมงานสาวน้อยนครหิน
เออเมืองครั้งละโอ้ยคุณแม่ขอบคุณค่ะ
อืม
นะ จับแต่มือถือเงินมาให้ตี อ่า เออป้าดพี่น้องแม่ไปตอนต้อนแต่มาแต่บ้านไหนเลี้ยงไหนแน่ ป้าพอเจ้าเขียวเจ้ามาเกิดทางแต่คือว่าสามเนี่ย
มันบ่แม่นเกิดห้าง หลุดออก
เป้าว่านี่เอาไม่ไปลองเอาเอา ผมว่าเงินแต่คนนางเมืองซื้อเมืองคือซ้ำมาอย่างไรแต่ฮะเนี่ย
ขันอยากร้องคือว่ามาตั้งเมื่อคืนนี่ว่าดี
เออ
พูดเขาจะมวนอยู่นาพุ่นน่ะ
อันเป้าแล้วก็บอกว่า
มือว่านเจ้าของสถานที่เอาเสียงเสียงมาตั้งหมอลำนักร้องโอ้ย
เอ้ยหมกไข่บริรอดกับย้อนซุปปอบมันลองเพลงอยู่กอบตุกกุกไม่หันละ
ผู้ใดล่ะเป็นหัวหน้าทีม
คอยนี่ละพระมูลอง
มาหลับมานอน
อย่างก็จะรถขึ้นผู้เลยไหม
เป็นยังไง
อุ้ยงานไงอีหลีตอนละเนาะ
พี่ พี่โอยงานใหญ่ตัว
ได้ยินข่าวว่าอุ๋งอิงไม่เห็นเงี้ยเรียนจ้าในเพิ่นอยู่นี่
แมน
เอ้ยบ้านส่งโมเดิร์นบ่ได้ก่อนไปเบิ่งแล้ว
เห็นและตี
เออ
งามบ่
งานใหญ่เพิ่นมอบฮอดเงี้ยนฮอดเงินให้พุ่นตัว
ครับ
ท่านสสกับมาพุ่นน่ะ
โอ้ท่านสสสวัสดีครับ
สังกะสีนั่นไหม
โอ้ยนอนขายหน้าขายตาปะนั่นปีนี้สาวน้อยแพ้ปรับปรุงใหม่
ครับปลูกอะไรยิ่งใหญ่อลังการตัว
เออ ยิ่งใหญ่อลังการ
ใหญ่หลาย
เดี๋ยวสิสั่งผลงาน
เป็นอย่างกับเปียก
มึงเป็นหยังเปียกมึงเป็นหยัง
มึงมันยังอายแท่นเมียมันเลย เอาเอาไปไว้มึงเรียนออกมาหาเมียมึงอย่าง เอาไปไว้
แน่เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูถามเนี่ย
มันอย่าง
สุด
เออเออ
สุดเป็นหยังกันเมื่อคืนนี่
เออเออ บักเปียกมึงจะดึงมันสิขาด
สุมือกูคือว่าเห็นมึงมาเปียกมื่อนี้มึงคือสีหวงทั้งเทียทั้งที่ นะ
คนหลาย
แสดงว่าเมื่อคืนนี่
บ่เหลียวกระเจียวจะแบบเปียกไปนอนงานเต้นไปยิงขาเต้นใจเมี่ยงกอ
โอ้ยห่วงลูกห่วงเมียธรรมดาปีนี้ปรับปรุงใหม่ตัว
ครับผมไปตัวของอลังการ
พัฒนา ผลงานการแสดงโอ
ขนาดโจแล้วเห็น้อลังการนี่
ย ดากขาวกูก็บ่ปากดอก สงสัยสิลงทางเขื่อนเนี่ยว่าเบิ่งส่ง
บอแมน
ไม่หยัง
นี่ละลูกน้องเจ้สมศรีหลันเสริมสวยทั้งขอบ้านเลย
เจ๊สมศรี
เจ้สมศรี
เจ้าคือบ่เฮ็ดดากให้เราได้เฮ็ดตั้งแต่นาติ
โอ้ ย ผู้ใดพาว่าดากมันขาวหรือกระดากมันขาวเขาก็เฮ็ดหนาต้นตัว
คัดแต่มันเข่ากับมันคือกันน้อยกับบ่ดอกเว้ย
เออ
อามาบักหลามาพาพี่น้องมวนซืนบ่อยากว่ายังกะไรแม่เราขอมาว่าขอ
มา
มื้อนี้สิมาเต้นโดยเฉพาะ
สิมาเต้น
เออ
ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาปรับปรุงไหม
แมนเพราะฉะนั้นเราต้องเติมได้ลำเพิ่นลำเพิ่นลำมาอย่างเดียวเลยมาบักหลามาลงเร็วๆเกี่ยวพี่น้องอยากฟังลำแล้ว
เอา เอาพระเอกมาเบิ่ง นี่ละคอยมากแต่ว่ามันเห่าสาวน้อยเพชรบ้าน
ละอันว่าตัวข้านี่มีน้ำเสือว่าขุนแผน
เห็นบ่ล่ำ
ขุนแผนรับบัตรทอง
เดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียไปมีสู่
เออ
วันทองเอ๋ย กูสิบุยเพ่มังชีว่ามึงจะต้องหมุนสั่งมาสูญแทงมือนี้ชีว่าเจ้าสิบ่ยังเอ้ยน้อง
ล่ำขึ้นในรูเลียงเลยว่าสันบอกคุณสร้างขุนแผน
เอาเรื่องมาล่ำนี่ดิ
สมมุตินามไปตามท้องเรื่อง
ไม่บอกเบิ่งก็สมัครเด้อ
ข้าน้อยเองมีน้ำแล้วว่าขุนแผน
เห็นว่า
เดี๋ยวนี้สิบบันซาห้าบันลือ
ปัญหาซาบันลือเลย
ว่าอีวันทองเมียข่อยหนีไปมีสู่ใหม่พี่น้องเอ๋ย
น้ำขาเมียสันดี
มาเจ็บใจแต่มือนี้ มึงต้องเมียน โอ้โอ้
นั่นเห็นบอก
หัวไปลบ
ที่ไหนได้
หัวไปลบเมียเนี่ย
มึงมาอีออกก็บอกขุนสั่งอยู่นี่นี่เองอีวันทองอีโมลากากีกูเจ็บอกปั่นไฟใหม่กูเจ็บใจปั่นฝ่าหา อีวันทองอีวันทอง
เออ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 
วันที่สิบหกนี่คันคอยว่าเป็นเสียเอิ้นคอยหมา
ไม่อยากคือสิมั่นใจคักแท้
คอยได้ตัวดี ไอ้เอ้ย
ไม่หยัง
มันบิงจริง
ฮะ
มันบิงจริง
ไม่หยัง
เลขศูนย์
โอ้ยมันบ่เป็นเลขศูนย์
เห็นกับตา
มึงเห็นอยู่ใส
อยู่หัน
ไข่หำกูบอกปลอบ
เอามันก็หวังเป็นแม่ยิ่งกันนะ
ไม่ยิ่งมีใคร โอ้
อีวันทอง
เอา
ผัวมึงไม่อยู่แล้วจิตใจมึงมาสั่งสัวเอา
เอาอีนี่เป็น
ผัวนี่ทนบ่ได้
ฟังฟังฟังกูด้วยให้กูพูดด้วยอีดอก ที่มาวัดทองวัดอย่างแมงอย่างอยู่นี่ เจ้าภาพ
ฮะ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพมันจะมาวัดทองแม่งอยู่ไหน
เอาบอลมันวันทองทีเดียวนี่
เอาผู้ใจเงินนี่นี่แม่
เดี๋ยวกูฟัง
เนี่ย
เออ
ว้าย หน้าเจ้าภาพทีนี่ โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อแม่เด้อ อุ้ยหน้าจะได้จังว่ามีราศีเป็นเจ้าภาพแนว ว้าย อุ้ยหน้าจังสีใครมันได้เห็นเฮียน้ำทางไปว่าเอาได้นี่แม่ อุ้ยหน้าเป็นตะกินยังว่าใส่ขี้ให้ ก็ก็บอกต่อบางอย่างนึงก็จังปิ่งไก่เก่าก็จะอุ่นขายนี่แม่
ท่วงกระเท่าท่วงใส่หนาก็ดอกกระเดียเพราะเบื้องหน้าเจ้าของเนาะ
หน้าผมเป็นอย่างครับ
กูว่ามันรถเหยียบเจียงค่ะ เอานี่เงินแม่ให้
เฮ้ยแม่คือสปอร์ตนะครับ
ไปซื้อแฟบซักในสูตรมึงนั่นน่ะ ยืนใกล้ก็ไม่ได้คุย
เอาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟไล่มันจังเศร้า
เอาขันใส่ไฟไล่เศร้าตีครับ
ไว้มันเศร้ากุยเศร้าเหม็นตัว
กินหอมเลยตีครับโอ
แมน
อุ้ยห้อยตีนพระเอก
้ ขอบคุณหลายๆแม่
ป้าจะมาเรื่องนี้พระเอกมาล่ำ
พระเอกครับ
เอาแบบพระเอกสาวหน่อยคือว่าเท่าเหยียบเหย่งทั้งสี่ อุ
อันพระเอกเก่าก็เจ้า
อันนี้อัน้นี้ออดิชั่นใหม่ตัว
ย พระเอกหมอลำจะได้มาประหยัดแท้
ประหยัดยังครับ
ไม่อย่าง
ใส่ถุงเท้าข้างเดียว
โอ้ อันผมหาห้องน้ำไม่เห็นผมก็เลยไปข้างศาลาหันผมไม่ได้เห็นก็เลยถอดถุงเท้าเซ็ตเงินสดจังสิไปย่องน้ำหมดสิเนี่ย
ข้างเวทีสี่สิบห้องคุณไหมนี่แม่
ผมว่าเห็น
ฟาดห้องบางแง่บางเตอนี่นะ
ผมมาคำคำ
โอ้ย ไปหานอนรีสอร์ทนอกโรงแรมท่านไหนดอกเว้ย
ว้าวว้าวกะว้าวถอเนาะ
ไปหยัง
ห้องน้ำสี่สิบห้องอยู่บ่แพ้ดิ
ไปหยัง
คอยไปเข้าวังเขาแรกในห้องทั้งสุดๆทั้งเนี่ย
ไปหยัง
เออเออ
ฉี่ก้อนท่อแขนนี่
ห่วย ผู้ใดมาเฮ็ดหน้าเกลียดแท้
ล่างจะได้กะล่างบ่ลง
อืมอืม
อุ้ย
ศูนย์ไหลก็กับมือหยุ่ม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  ถอกน้ำลงคูหนึ่งลงจังให้ไว้วะ
นี่เขาเลยสิว่าขี่หมอลำนะเว้ย
เจ้าของห้องใด
เข้าห้องแรกนี่แหละทั้งสุดๆนี่
สุดๆเนี่ย
เออ
โอ้ยไปหูจักแล้ว
มันหยัง
นี่ผู้ยืนอยู่นี่
ฉี่พยายุทธน่ะ อุ้ยมาฉี่ก่อนไงแต่เอา
คอยบ่รู้เรื่องหยังเลยเด้นี่
เอาจะไปฉี่ใช่ห้องใดจัน
คอยบ่ได้ขี่แต่แต่มาฮอดนี่
ที่
โอ้ยตู้
แสดงว่าฉี่บักปอบนั่นกันว่าจัน
หมอลำก็แตกก็ลวงเนาะ
เออ
อีเนาะคือ
โอ้ยว่าเอาว่าเอากันจะเป็นนักที
เอาผู้ใหม่มาล่ะผู้ใหม่เริ่มเริ่มสิว่าถือทากกูแล้วเด้อบัดนี้นี่
เอาผู้ไม่เอาผู้ไม่ เออ อุ้ยมาดุนตีมวนแถว นี่แหละเขาว่าสุดยอดหมอลำเพิ่นเงินล้าน ผี นั่นว่าแล้วตัวมันหันสิหายตัวได้แต่เป็นผียังสี่ ผีปลาของโคตรคักคักกูว่า มันหลอกกูตัวนึงอยู่เมื่อคืนนี่
ผีทั้งใดเลยนี่
นั่นเดียยืนอยู่ข้างเจ้านั่นเดีย
มันบ่เป็นผี
ไม่ยังขนาด
คนครับคน
อุ้ยคนทีละ
แม่นครับ
ปาดเกิดบ่ถ่วนที่ค่ำ
คือว่าจังซั่น
อุ้ยกวนปิ่งไข่นกกระทา นี่บ่หันจิล่อจิล่ออยู่หน้างานนี่เหรอ
คนครับคน
คนตี
แม่น
อุ้ยตัวไปนอนห้างไกลมาติละ
ครับบ่
ปาดให้เต็มตาเลยไหมค่ำ
คนครับคน
โอ้คนตีลูก
แม่น
คนแม่จะได้มาเห็นมาเป็นแต่แหนเขาโคตรดีแท้
ย
แม่มึงเจ้าผัวไหมตี ว้า แต่ก็ว่าอย่างก็ว่าว่า
อ๋อรู้รู้
อาชูมายันได้ยันดีแต่ยันกูนี่แม่
มึงรู้จักว่ากูเป็นไผ
ฮะ
มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
เอาบอกปอบนี่มาทำเป็นบ้าแต่แต่มึงยังมาจากเจ้าของ มึงจะถือสัมพันธ์กูตี
กูนี่แหละมหาโจร
โอ้ยโจรไล่ตัวนี้
เขาบอกเป็นแต่ยันแต่ฮะนี่
กูฆ่ามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน
ฟ้าคือขาคักแท้
มึงซื้ออย่าง
กูชื่อองค์ปริมาณ
มันว่าเป็นองค์ปริมาณ
เนี่ย
องค์ปริมาณ
ซื้ออย่างก่อน
องค์ปริมาณ
ฟ้าคือตีกันแห้งแท้ มันบ่สมองเรียน
มันมีตั้งแต่องคุลิมาน
เออนั่นละ
มันบ่มีอมปริมาณ
เดี๋ยวพี่น้องปฏิหาว่าตียังสี่แล้วมัน มันเจ็บมันบ่เก็บเลยพี่น้องตีให้มีเสียงเลยสิเด้มันสิมันสิดัง
มาเจ็บเออ
บ่เก็บเลย
หยุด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 
เก็บวะ
แหวนหยุดแหวนแหวน แหวนหยุดแหวน
แม่มึงกู
เดี๋ยวเดี๋ยว มองมอง ตีมองไหนว่าตีตีมองแปดตอดหัวกูเนี่ย
เอามึงไปเห็นยังจะเห็นตอนแตกมึง
ไปเยี่ยว
ฮะ
ไปเยี่ยว
ไปยังได้ตอนแตก
แปดตอด
เออ
ไปเยี่ยวแค่แรกก็ตอดเอ๊ะ
เออ
ขากันเตี้ยงตางเตี้ยงตางเชียวหัวกู ยังบ่หนากูยุบเลยยังแตนตอดนี่แหละ
เอากูตีครั้งนี้ก็ได้กูตีครั้งนี้ก็ได้
พอแล้วพอแล้ว แหวนแหวนหนักกว่าเก่า บอกก็บอกเลย กูเนี่ยเป็นมหาโจร
โจรซื้อว่า
องค์ปริมาณ
โอ้คุณเปลี่ยนจังหวะได้จัง
องค์ปริมาณ
อะไร มึงนี่องค์ที่เก้า องค์ที่พัน
มึงเสียวไปอย่างฮะ
อะ
เสียวไปอย่าง
ขาขาไม่พอพันที่เป็นอมตะ
โอ้สิเป็นอมตะ
ถูกต้อง
มึงมามึงมา จังสิมาหล่อแหลกกับเรียกใกล้ตีแท้
ละ
จะ
หน้าตาจังสี่ยังจึงจะเป็นอมตะยินดี
เป็นอมตะ
กูว่าตายเราเกิดไม่สักคนไป
บ่ได้ หน้าตาแค่คิดแล้วมันหายาก
ที่หายากเห็นบ่
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ตีเนี่ย
อย่าขาเขาเถอะ
เป็นหยัง
จงไว้จ้ะ
จงไว้
สัวสิหาได้ยังสี่กับว่าธรรมดา
แต่ก็มีขอแลกเปลี่ยน
มีอย่างแลกเปลี่ยน
ขาบอกชีวิตมันต้องเอานิ้วมาเปลี่ยน
เอาให้เขาดีก็แลกชีวิตไว้
มานิ้ว โอ้ชัดเจน
มันเป็นอย่างเหรอเป็นลูกบี้
ฮะ ไว้ ไอ้
เอ๊ะชุบเป็นยังซุปผิดคิ้วมาเลยบ่นี่
ทางแม่มือเดียวเล่นว่าอยู่ห้องอยู่ห้อยจะคนปอบทางแม่
ไป
โอ้ ปากแตะ
เป็นจะได้ไอ้
เอาจังสิล่ำเรื่องนี้แหละไปบอกหมอว่าเรื่องนี้หมอลำออแต่
อ่ะ
มันล่ำเรื่องขุนแผน
เอาเรื่องนี้
เอาเรื่ององคุลิมันฉากต่อไปเจ้าของมาขา
ไหนล่ะ
เออ
เออไอ้ต้อง เนี่ย
โอ้ แบบสะใจ มักแบบนี้
เดี๋ยว
เรียนดีแต่ว่า
เนี่ยมันจะค้างมึงไปได้ป่ะเนี่ย
เบิ่งกันบ่คือจังได ชอบใจกันดีๆก็บ่ชอบ
น้ำหาเบิดบ้าน อ่ะแล้วว่าเป็นยางถ้าแตกยาก ไม่เข้า ไม่เข้า
ว้าย
เดี๋ยวเขา น้ำหาเบิดบ้านไม่เล่นเบ้าไม่เล่นเบ้า
ได้
คุณยายอย่าพออยู่
เดี๋ยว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 เกิดยังขึ้นอยู่นี่
ขอโทษ
คือไงตัว
เกิดยังขึ้น
น้ำหาเบิดบ้านไม่เห็น
ไผ่
ยา
ย่าไผ่
ยาเหมือนเดิม
ย่าจะไหนย่าเบ้อแม่
ยาเนี่ยน่ะยา รู้ไหมลูกไผ่
ไปถามเนี่ยค่ะ อันเป็นล่ำเลียงใดก่อ
ได้ค่ะ ยากินปิงค่ะ
น่ากินปิง
กินบ่ปิงกินบ่ปิง
เดี๋ยว จะหาปีใส่ไหมเขาเจ้ากิน
ปิงก็นอนสางหลังอยู่เลย
ซื้อว่าจังไหน
เดี๋ยวความ
เจ้ากล้อง
เดี๋ยวความ
ย่ากินปิง
ยากินปิง
สิมาคู่มากินปิง
อัน
เออ
อันกูบอแมนยามึงตัว
ยาเนี่ยยา
กูเป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพบอก
เออ
โอ้ย
นี่อย่ามาตายยอดปิงเนาะคุณเนี่ยเนาะ
สากก็ไปจังออกมาหาหากินมึงเอ้ยมาสามคนกับคือกันไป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 ขอข้อขอข้อ
เอาเป็นผู้ใดมนต์พระมาสวดมาติกาเย้
เรบารอตนใหญ่ ไกลจากอาราม นำมานางคนหลักสื่อลาวดีน้อย
ว่าเป็นพระองค์นี่ที่องค์เขารักอยู่วัดกัน
แต่ว่าใจก็ยังห้อยนำนางทุกเศร้าคำปฏิบัติทั้งธรรมกับบันรู้ใดเพราะใจอายห่วงแต่นางเอิง นอ อีราวดี
เอา
อีสอมรามอีสอนปอบอีไรจิตไรใจ
เอา
บักสุวัฒนาติติบักนี่ติแม่มึงชอบนักชอบหนา
เอา
ฮะ อีอะเด็กแม่
เป็นอย่างอีก
มึงหนีจากกูมามึงมามาก็บอกสุวัตนะแม่นบอกมึงงามคว่ำฟังคว่ำแม่มึงใช่ไหม
อันมันสิสุวัฒนะสุวัฒแตกมาแต่ทั้งไหนอีก อันเดียวนี้คนเป็นเจ้าภาพคนมาเป็นหมอลำ
เอาบ่แม่นลาวดี
เจ้าเป็นอย่างนี่
เป็นเลวาด
โอ้ เป็นเล่มันบ่คือหรอกต้องเป็นแนวไหม
เป็นเลบ้าน
ไส้อิ๋ว
ไส้อิ๋วกูบ่เล่นดอก
เป็นอย่าง
พันน้ำหาพระไตรปิฎก อุ้ยไปหยัง
มันบ่แม่นคนเป็นเจ้าภาพนี่นั่นโคตรโศก
ข้อโศก
เออ
โอ้ยพ่อบอกกันมาเรื่องจับหมอหนึ่งไปเข้าไปทางในแล้วมัน
ออกมาสี่คนรับสี่เรียง
สามคนสามเลียงโอ้ยสี่คนนี่ก็สี่เลียงบัดเนี่ย
เขาน้ำเลี้ยงไหนเนี่ย
เอาบักหมอแรกกันมาหมอลำอ่อนแต่กันลำขุนแผนบางกันนึงกันพ่อพ่อนั่นเกิดพ่อทวนอันนั้นลำยังองคุลิมาน
อ่า
อันนี้นั่งหนึ่งผัดเหลียบัดที่นี่ลำเลียงเขียวป้อม
หัวหน้าคือว่ามืออื่นลำเลียงลาวดีเด้อ
หมอลำแล้วพอดีมันสิได้เต้ยวะล่ะ
เออ ไม่เรื่องนี้มีสาระได้มีประโยชน์
มีประโยชน์
เออนี่สั้นซาดก
โอ้เอาเรื่องนี้แหละกัน
ปฐมสมโพธิเออ
สู้มันมิตรขากันขันจะสั่นเดี๋ยวคอยเสียไปบอกเขาเด้อ
เออไปทำมาทำนู่น
รับเรื่องนี้รับเรื่องนี้รับเรื่องนี้ไปห้อง
ไปไปบอก
เอาเรื่องนี้ล่ะคอยว่าพระเอกแต่งตัวขึ้นคือ
ในขณะนั้นขุนแผน
เกินอย่าง
มันเจ็บอกปานไฟใหม่มันเจ็บใจปานฟ้าผ่า
เอาประกอบที่ว่าท่านได้แล้วอยู่
อยู่วันดอ โอ้โถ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  มึงนี่สั่งมีจิตใจสัวสา
ไม่นะ
ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็มาไว้เป็น เดี๋ยวนี้มึงมาข่มพระ โอ้โหอีทำลายศาสนา
เอาตายแล้ว
อีบ้ากาม
ไว้
กูที่ต้องตัดคอมึงมาเสียบประจานเพื่อมึงให้คนเอาเยี่ยมยังมึงต้องตาย
โอ้ยเช้าแน่ เช้าแน่
เอาให้มัน
เดี๋ยวแต่อย่าฆ่าเขาบอกปลอบเบิ้งเอาอีกกูเอาให้
ซอย
ดี
มึงฆ่ามัน
บัดนี้ละกูจะได้ตัดคอมึง
เอามันเลย
กูจะตัดคอมึงให้สะสมใจมึงต้องตาย
มึงที่ไปใช้
ฆ่าดิเขาจะได้หนีอยู่
มึงสิไปใส่
ฮะ มึงแอบมีชู้กับพระมึงบ่
แม่ เอา
เรียกพระดีๆกูว่าอย่างหรอก มึงเครื่องเอาพระหน้าตาคือลิงเนี่ย
โอ้ยบักผีน้อยบักผีน้อย แม่มึงที่
อันน่ะอันน่ะ มึงเขียนนิ้วไว้แม่งบ่เอานิ้วมึงมาเถอะนี่
เออ
นิ้วนิ้วนิ้วเฮ้ยเนี่ยนิ้วมึงเอามาเถอะนี่
เอาไปเลย เอามันเลย
นิ้วพองติดอยู่นี่
มันมาแม่นนิ้ว
เอานิ้วมาเลย
เฮ้ย
มันมาแม่นนิ้วเขามันมาแม่นนิ้ว
อะไร บอกแกถอยไป
ว่าอะไร
อีวันทองเป็นเมียของเรา เขาจะจัดการมันเอง
ว่าอะไร
เขาจะฆ่ามันเอง
โอ้
ไปเถอะ เออ
มึงมาหยุด บักขี้กระเดียด
ไม่เอา
มึงมาเอานิ้วซะก่อน
เล่นปูนแล้วฮะนี่
ปืน ใส่ละพระ
ฉันไม่รู้นะฉันนอนนา
เออ เป็นพระคือบรอนวัดล่ะเพิ่น
นอนนาเอาเลข
โธ่ ยากแต่จักจักบาทซะบ่นี้จักบาทซะบ่นี้
ว้ายว่ามันกูตายละทีฮะนี่
เคยกินบ่ลูกปืน
เอาเมื่อวานกูกินกระปนสองกระบอก
เคยกินมา
เออเคยเคยเคย
ซีมมึงมา เป็นพระจริงหรือเราอ่ะ
ใส่แล้วสิ
เคย
เสร็จ
โอ้ขอโทษปืนมันหลั่น
พระจะเตะหีมั้งนะ
พระท่านที่บอกไงแท้พระต้องอยู่วัด ไปทำไม
บริษัทคำพูนศรี